ปูม้า นี่เป็นกั้ง โอ้7 ตัวโล
7 ตัวโลจ้ะ
นี่อะไรนะ35
350จ้ะ
เออเอาเนี่ยเอานี้ไปชิม
หนูต้องหยิบแบบนี้ลูก
โอ้ต้องชิม
แต่หยิบชอบจ้า
<laughs> ถ้าซื้อจุดนี้ก็ ส่วนใหญ่เป็นราคาส่งใช่ไหม
เป็นราคาส่ง
ครับ
แต่ต้องบอกว่าถ้ามีของก็แบ่งขายครับ
อันนี้ไซส์นี่ก็ประมาณ4 ตัวโลได้ไหมพี่เนี่ยตัวเนี้ย
อืม
ถึงไหม ประมาณ4 ตัวโล สวัสดีทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดลับอาหารทะเลสดจังหวัดระยองนะครับผมที่นี่ถือว่าถูกที่สุดแล้วนะครับผมของจังหวัดระยองเพราะว่า เขาเป็นตลาดขายส่งนะครับผมเรือประมงก็จะขึ้นมาปุ๊บแม่ค้าเขาก็จะมารับซื้อโดยตรงนะครับผมได้ราคาขายส่งนะครับผมวันนี้เราก็จะมาซื้อย่อยนะครับผม แต่ว่าถ้ามาซื้อที่นี่ก็จะเป็นราคาขายส่งเช่นกันนะครับผมก็อย่างเราจะซื้อเป็นโล2 โลก็ได้หมดนะครับผมพิกัดตรงนี้นะครับผมอยู่ที่ หน้าศูนย์พิพิธภัณฑ์ สัตว์น้ำจังหวัดระยองนะครับผมเนี่ยครับก็ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น ฝั่งกำแพงด้านข้าง พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับผมก็ชาวประมงก็จะขึ้นเรือตรงนี้นะครับผมแล้วก็มารับซื้อกันตรงนี้สดๆนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันครับ โอ้ปู ปูม้า นี่เป็นกั้ง อันนี้ขายส่งหรือมีแบ่งชั่งโลขายไหมครับ
ขายครับขาย
มีด้านใน กั้งตัวใหญ่มาก หรือลอง ด้านในไหมลองดูด้านในไหม โอ้นี่เป็นปูม้าเพิ่งขึ้นใหม่ๆเลย ช่วงนี้หมึกอะไรได้เยอะไหมครับพี่
ไม่ค่อยรู้
แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นปูเนาะอันนี้เป็นอวนปู โอ้ตัวใหญ่มาก อันนี้ไซส์นี่ก็ประมาณ4 ตัวโลได้ไหมพี่เนี่ยตัวเนี้ย
อืม
ถึงไหม ประมาณ4 ตัวโล ตัวใหญ่ ตรงนู้นก็จะเป็น ท่าเรือประมง อันนี้เพิ่งขึ้นมาใหม่ๆเลย โอ้โหแกะสดๆแกะสด เนื้ออย่างแน่นนะครับขอดูหน่อย โอ้ อันนี้กี่ตัวโลครับ
8 ตัวก็ อันนี้เป็น7 ตัวโลที่ใช้
โอ้7 ตัวโล
7 ตัวโลจ้ะ
ผมจับไปตัวใหญ่ลองดู
อืมตัวใหญ่
ปูใหญ่จ้ะแน่นดีด้วย
อืมอืม
ถ้าใหญ่อีกเบอร์นึงใหญ่500
ใหญ่อีกเบอร์นึงก็มี500
อ๋อ
ไซส์นี้ก็ได้มั้ง
เอาไซส์นี้ก็ได้
ไปนี้35
เอาเลย
เดี๋ยวกล้ามหลุด
ไซส์นี้อะไรนะ35
350จ้ะ
เอาเนี่ยเอานี้ไปชิม
หนูต้องหยิบแบบนี้ลูก
โอ้ต้องหยิบ <laughs> หยิบไม่เป็นหนีบมือกล้ามหักหมดนะ
แต่หยิบกล้ามจ้า โอ้ทุกไม่อ่ะ
ขอถุงหน่อยครับ นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ถ้าซื้อจุดนี้ก็ ส่วนใหญ่เป็นราคาส่งใช่ไหม
เป็นราคาส่ง
ครับ
แต่ต้องบอกว่าถ้ามีของก็แบ่งขายถ้า ของขาดก็ไม่ได้แบ่ง
ครับผม <laughs> ก็หลักๆคือขายส่งนะครับจุดนี้
บอก เขาของ
อควาเรียมบ้านเพนะครับ ข้างพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำระยองนะครับ โอเค
455จ้ะ
อันนี้เท่าไหร่นะ
455
455โอ้โหได้เยอะมาก <laughs> อันนี้อะไรเพิ่งขึ้นจากอวนอันนี้ อะไร450 บาทได้เยอะกว่าที่อื่นเลยเนี่ยราคาส่ง นี่ดู อันนี้จะเป็นเหมือน พิกัดนะครับเรือประมงขึ้นนะครับผมข้างพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำระยองนะครับผม อันนี้ก็เรือขึ้นทุกวันนะครับ ก็จะเป็นเรือขึ้นแล้วก็ขายส่งนะครับ ก็ถ้าเราแบบ มาซื้อแบบเป็นโลนี่ก็ได้นะครับผมเขาก็จะให้ราคาขายส่งอยู่ นี่ครับก็ประมงกำลังขึ้น แล้วก็ เคลียร์อวนนะครับผมเพื่อที่จะไปวางตอนเย็นนะครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศ ฝั่งโน้นก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำระยองนะครับผม แล้วก็ พิกัดที่ว่าขายของทะเลนะครับผมเรือขึ้นก็ด้านข้างติดกับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเลยนะครับนี่ครับ โอเควันนี้เราได้ของสดละแล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับผมเดี๋ยวฝากช่องยิมชาแนลนะครับวันนี้ เอาของสดไปทำกินกันครับวันนี้ ไปบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ